สรมันก้อย เป็นเกสรดอกไม้เด้นี่
กล้วย คือได้พะยีวี แต่ว่าแม่กินแค่กับบ่แพ้ว่าซื่อ
เจ้าแพ้แมงจีซอน ตั๊กแตน
เดี๋ยวนี้แต่ว่าเออแม่นอยู่
อย่างหอม
ตั๊กแตนกีซ้อนดักแด้ คันกินแล้วต้องกินยาเล็กขั้วลงก่อนก็ให้กินได้ <laughs> บัดนี้มันตีกันกับยาเล็กขั้วเนาะพุบพับพุบพับ
ผมเลยเบิ่งเขาตีผมเลยอยากกินคือหยัง
<laughs>
แพงพร้อมมันของแท้นะ
เออ
ตีหยัง
ตีผึ้งเด้ที่ข้อยมักเบิ่ง
เสียอย่างเดียวมันบ่ได้อันมีน้ำเนาะอ้วน
อืมมันแก่แล้ว แล้วก็ถ้ามันบ่เฮ็ดต่อแสดงว่าแถวเนี้ยมันบ่ค่อยมีอั่นดอกไม้
เพิ่นย่างเข้าไปในนี่นะในนี่หมองนี้
หวานบ่ หอมบ่
เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดวัดเด้นี่เพิ่นมาซื้อแล้วเพิ่นผิดกันจังไดเพิ่นเลยบ่เฮ็ดในตรงข้ามของเขา
บ่
บักขวัญมันว่ามันรกคัก อาจสิมีผึ้ง มีมิ่ง
บ่ไปเลาะเบิ่ง
ในนี่เด้คือบ่ย่างเข้าไปเบิ่งเนี่ย เนี่ยสายใหญ่กันท้าเนี่ยเมื่อนั้นน้องหลานมันเอาอยู่นี่ล่ะเนี่ย ว่าเข้าไปในสวนเจ้าให้เป็นตาย่านเพราะนี่ไหวซั่นดอกมีฮอดหมอแอ่งน้ำซั่นดอก เพราะว่าหมออีนากซั่นเด้อ <laughs> เจ้าก็ได้เนาะซั่น <laughs> แอ่งน้ำเก่าข่อยต้นน่ะซั่นตะกี้เถียงนาข่อยก็อยู่นี่เนาะซั่นไฟใหม่ก็เลยย้ายกันไปอยู่พุ่นซั่นปันหมอแอ่งน้ำอีนากโลดซั่นดอก
มันก็เบิ่งคลิปอันเขาเจ้าเอาเกสรมันมากิน มันเป็นเกสรดอกไม้ทุกชนิดเลยที่มันไปหามาเขาบอกว่าอืม
ที่มันเป็นเลียงๆมันบ่
อืม
โอ้แซ่บ
มันหอม
แม่นมันคือจั่งอั่นถั่วอิหยังน่ะแม่น
เออคือถั่วเหลียงที่เขาเฮ็ดขนมถั่วเหลียงน่ะเออ
อืม เนี่ย อืมหอม
อืม
เคยกินแล้ว
แต่บางอันก็ขมมันว่ามันไปเอามันทุกดอกไม้อะแม่มันไปหา
ดอกกระเดามันเลยขม <laughs> ดอกกระเดาขมแท้
จัก <chuckles> บางคนก็กินไม่ได้มัน
อืม
แต่อันไหนมันขมหน่อยเพราะผมก็จะเอาไปแช่กับน้ำผึ้ง
อืม
ผึ้งกับอันนี้คือกัน โอ้ยมันก็สิกินเทื่อแรกของชีวิตเกสร
<laughs>
บ่เคยได้เข้าป่าแกติ
เนี่ยย่างเขาไปรอบเบิ้งเนี่ยหัวให้เนี่ยใกล้ๆเขาเนี่ย
อืม
หูบเอาแม่น่ะ
หาไปพ่ออีกจะครั้ง เพราะว่าเพิ่นมาเรามานะอย่างเที่ย แล้วว่าโชคดีเราจะมาอยู่นี่แต่คนมาลักป่าข่อยแต่ป่าแล้วเพราะมันตายหรือมันมีน้ำสูบใส่
อืมน้ำบ่มีไง
เด้บ่กินอันนั้นมัน
อันนี้ตัวมัน
ถ้าตัวมันก็กินได้
โอ๊ยน้ำน้อยๆเดียว มันบ่อยู่แล้วนี่มันสิบ่อยู่แล้ว
ติดหนีแล้วไปเฮ็ดหม้องใหม่แล้ว
อืม
แซ่บหลายครับ
เบิ่งรู้มันเฮ็ดเป็นแต่กินหายบ่ลูกอีหลานน่ะหลานยายอื่น
อืม
เฮ็ดรถใหม่ให้เล่นแล้วแม่
เล่นเป็นซะบ่บุ ว่า ให้ย่างน้ำก้นกันบักเกมย่างออกก่อนพญากำมุนย่างน้ำก้นปล่อยกูว่ามันเป็นเทียบพ่อกับลูก
แซ่บบ่ <laughs> ขาโค้งๆติ
<laughs> ว่าสันหลานน้องเบิ่งอันนี้สันดอกคู่แฝดว่า ดากกายคือกันเนาะ
เออแต่มันก็มีเฮ็ดเพิ่มอยู่เดะนี่เนาะอันตัวทอดก็สิทอด
มันตัวอ่อนเด้นี่
เออ
ระวังตัวนี้ตอดเด้อนะ แซ่บบ่มันนุ่ม มันมันแม่นบ่
เขาเอาไปทอดใส่ไข่สิเฮ้ยเขาไปปิ้งวะ
อย่าไปหาให้ทอดใส่ไข่มันเสียรสชาติมันหมดแม่นบ่
เด้
<laughs> บักอ้วนเอาทางแตนไปทอดใส่ไก่บ่
ไข่ ไข่มีแต่ไข่บัดนี้มันบ่ได้รสชาติอันนี้เลย
บ่ได้รสชาติของอันนี้
เด้พอธรรมชาติ
อืม
กินแบบนี้แซ่บกว่า
จักผมก็บ่เคยผมตักกินแม่แต่บ่แม่น
แม่กินอยู่ว่าเพิ่นแม่กินดากมันแต่ว่ากินแล้วมันคันลิ้น
ก็กินจั่งซี้ล่ะตะกี้เขาก็กิน ตะกี้เขาก็กินกินแล้วมันคันก็เลยบ่อยากกินเนี่ยตัวนี้มันไต่ขึ้นมาแล้วนะ กินแล้วคันคอคันลิ้น เลยบ่อยากกิน
ไก่ตรงไหนหลาน แม่ก็บ่ได้นักหลานแม่อยู่ว่าเลย
โอ้ยมันห่าง ตะกี้เขาก็มักกินนี่แหละกัดลงไปมันๆ แซ่บ
คักเนาะสักพักหนึ่ง <laughs> กินหลาย
ตอนมาทางป่า ทางป่าช่วงนี้มันหกคักเนาะ
มันเอาอีหยัง
มันได้สองหางสามหางพุ่นหรือ
นี่เขาไปอันใดที่เขาไปต้มเอาเฮ็ดขี้ผึ้ง อันนี้ล่ะมั้ง
เอออันนี้ล่ะ ต้ม
ไปต้มเคี่ยวอะ
ต้มเฮ็ดหยัง
ต้มเอาผึ้ง
เอามาเฮ็ดเทียนเฮ็ดหยังนี่ แต่เดี๋ยวนี้เทียนที่เป็นแบบนี้บ่มีแล้วมีแต่เป็นเขาเอาอิหยังบุเฮ็ด
อ๋อ
ไข่ควายไข่งัว
บ่
เออ
โอ๊ยบ่ค่อยมีหรอกแม่
มีแต่ไข่
มันเอาเขาเอิ้นอิหยังบุเดี๋ยวนี้มีแต่แนวอื่น
ปกติ ตอนน้ำมันมะพร้าวเฮ็ดนวดซุมื้อนี่เฮ็ดนวดตีปากเฮา มันมะพร้าวดีแต่มันเป็นเทียนนี่มีแต่ไข่งัวไข่ควายทั้งนั้นล่ะ เป็นลม ผึ้งคันผึ้งแท้นั่นมันสิอ่อนอีเล่ดอก
อืม
เวลาเฮาแต่งแก้น่ะผึ้งแท้อยู่ผึ้งซุมนี่แหละ
ตัวนี้เทียนเขาว่าเขาเอาอิหยังเฮ็ดบ่แม่นขี้ผึ้งแท้หรอก เขาเอิ้นอิหยัง